ค่ะสวัสดีเด้อค่ะมื้อนี้ยายจอยสกลสิพามาเบิ่งต้นกระทกรกค่ะ หรือว่าในนาม ที่จริงกะต้นกระทกรกว่าแม่นต้นจังซี่เด้อค่ะ แต่ว่าเขาเรียกทางภาคเหนือเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้าต้นกระทกรกเด้อจ้ะ ตามเลี่ยดินก็หลายเด้อค่ะ ตาม เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ จ้ะ จอยสิพาค่อยๆเบิ่งเรื่อยๆจ้า ตามดินเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะ เห็นไหมจ้ะ นี่ก็นี่ค่ะขึ้นเต็มเลยค่ะ ยอดเพิ่นขึ้นพูนเลยค่ะเนี่ยค่ะ สิพามองไปเรื่อยๆด้วยจ้า ให้ชมก่อนค่ะนะคะให้ชมก่อนเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเฮาบ่ได้บำรุงค่ะบ่ได้บำรุงเพิ่นก็สิไปเร็วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายค่ะหลาย นี่ค่ะ หลายค่ะ นี่จ้านี่ค่ะ นี่ค่ะขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเห็นบ่ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้บำรุงรักษาเพิ่นกะ สิร่วงเร็วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาละ เทิงเพิ่นสุกแล้วค่ะคุณ สุกแล้วจ้ะสุกแล้วคุณน่ะมันจะเป็นพันธุ์สีม่วงเด้อค่ะอันนี้ นี่ค่ะ ขึ้นทุกหย่อมหญ้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ ยังบ่หล่นค่ะ อันนี้ยังบ่หล่นเพิ่นอยู่กับดินอยู่แล้วค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะก็อยู่นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะพี่น้อง เต็มเลย นี่ค่ะ มันกำลังเกิดดอกค่ะ กินบ่ทันเด้อค่ะนี่ ขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติ นี่ค่ะพี่น้อง จ้า เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ หลายบ่ค่ะพี่น้อง นี่อีกค่ะอยู่ในนี่ค่ะ เพิ่นดีอยู่ในนี่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขึ้นหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะลี่อยู่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ กำลังสุกค่ะนี่ ลูกนี่กำลังสุกค่ะ นี่ค่ะ หลายบ่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังสิออกสีม่วงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กำลังออกสีม่วงค่ะ หลายบ่ลูก นี่ค่ะ โอ้ นะคะคุณ เห็นบ่ค่ะคุณ เป็นเส้นเป็นสายค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะนี่ อันนี้เป็นหางมดแดงค่ะ นี่หางมดแดง อันนี้เห็นบ่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ะ มีไปเบิดเลยค่ะ ยอดไปไสมีหม่องหั้นเลยค่ะนี่ ค่ะ เนี่ยเจ้าก็สิเก็บเมืออยู่ค่ะ นี่อันนี้เป็นหยังบุนี่ค่ะ มันเหี่ยวค่ะ เสียดายเด้อค่ะ หลายค่ะ หลาย นับบ่ทันค่ะ นับบ่ทัน เป็นหลาย หลายลูกเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ อันนี้หม่องนี่เกิดหลายค่ะ กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันมีบักยมนำค่ะ เห็นบ่ค่ะ บักยม เดี๋ยวยายจอยสิขยายให้เบิ่งเด้อ นี่จ้า บักยมเพิ่นกำลังเกิดคือกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งบักยมทั้ง นี่ค่ะ หลายค่ะ หลาย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ บักยมค่ะ บักยมหลายบ่ค่ะ ลูกหย่อมหญ้า ขึ้นเบิดเลยค่ะ อันขยายใกล้หลายก็บ่เห็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายจอยสิให้เบิ่งข้างในเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่บักยมค่ะ บักยม มันใกล้โพดเด้อค่ะ โทษเด้อค่ะ เออ บัดนี้ นี่ค่ะ บักยมเกิดหลายค่ะ ต้นนี้ดกขนาด พี่น้อง นี่ค่ะ มีแต่บักยมเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ มีนกน้อยตัวหนึ่ง นี่ค่ะ หลายค่ะ หลาย ให้สิถ่ายหม่องใดแน่ เยอะแยะ เยอะแยะไปเบิดเลยค่ะ พี่น้องพุ่นน่ะ บักอันนี้ก็หลายหลายค่ะ นี่เพิ่นกำลังสุกแล้วค่ะนี่ เพิ่นสุกแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะนี่ นี่สุกแล้ว นี่ค่ะเนาะ พี่เจ้าก็สิพามาเบิ่ง อุ้ย เหยียบ นั่นนะคะ เนี่ยดูมะยมค่ะ มะยม เห็นบ่ค่ะ มะยมนะคะ ดกดกพี่น้อง สุกแล้วพร้อมกันนี้ค่ะ มะยมก็สุกแล้วคือกันค่ะ มะยมก็สุกแล้ว นี่แหละค่ะ หลายค่ะ หลาย นี่ค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะคะ เพิ่นเกิดขึ้นมา เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นเกิดขึ้นมา อ้นต้นเอ็นเต้นเลย นี่ค่ะ หลายค่ะ นี่ค่ะ หลายโพด นี่ค่ะ มันขึ้นใหม่ค่ะ อ้นต้นเอ็นเต้น ตามพื้นตามดินนี่เบิดค่ะพี่น้อง อันมันพร้อมสิหลุดแล้วตัวละค่ะเนี่ย มันสิหลุดแล้วค่ะ ต้องเก็บไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้องเก็บไว้ค่ะนี่ อันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ต้องเก็บเพิ่นไว้ค่ะ ถ้าบ่เก็บไว้หล่นเบิดค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็หล่นเบิดค่ะ บ่เก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะ ดกดกพี่น้อง ผู้เจ้าก็สิพาเบิ่งค่ะนี่ ดกบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นเพิ่น ต้นน้อยๆหนึ่งค่ะนี่ น้ำหมากหลายบ่ค่ะ นี่ค่ะ หมากหลายบ่ นี่ค่ะ หมากเพิ่นหลายบ่ค่ะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะ สิบ่เห็น มันเขียวคือกันค่ะ อันนี้ดกดกนี่หม่องนี่ เนาะค่ะเนาะ นี่ส้มเป็นขนตาค่ะ เพราะว่ายายจอยกะสิเก็บเพิ่นอยู่นี่ค่ะ งามค่ะ งาม นี่ค่ะ อันนี้แค่เอาเม็ดมันมาทิ้งเด้อค่ะนี่ แค่เอาเม็ดมาทิ้งอะค่ะ ทุกหย่อมหญ้า แค่เอาเม็ดมาทิ้งมันก็ขึ้นโลดค่ะ พี่น้อง ขึ้นโลดนึกว่าเอา อันนี้ก็ดก ดก ดก ดกพุ่นนะคะ ดกอีหลีค่ะพุ่นนะ เออ เนี่ยค่ะ ดกบ่ค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ค่ะ เห็นดกบ่ค่ะนี่ เห็นบ่นี่ ขึ้นเบิดเลยค่ะนี่ ตามเครือค่ะ จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชมค่ะนี่ นี่ค่ะ หลายบ่ค่ะ หลายบ่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ สุขๆ มันๆ กันทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ หันมากะกดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยหน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ